สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นั่นเองค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 21 ธันวาคมนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้านะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะเรื่องราวของการเงินและการลงทุนนะคะ จนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 เป็นอย่างไรนะคะ Tower ค่ะ มีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะคะ 9 ถ้วยนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ การงานค่ะ และเป็นไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในเดือน พฤษภาคมนี้นะคะ ในเรื่องราวของการงาน ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ คำพูด การสื่อสารนะคะ ระมัดระวังให้มากเนาะ ต้องใจเย็นๆ ต้องมีสติเยอะๆนะคะ คิดก่อนพูดนะคะ ตรงนี้เนาะ ไพ่ขึ้นมาเตือนให้ระวังนะคะ ในเรื่องราวของคนที่ว่างงานอยู่ใครที่ต้องการที่จะหางานใหม่ ไพ่บอกว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่เขาเรียกว่าถ้าหากว่าคุณขยันนะคะ ที่จะสัมภาษณ์ขยันที่จะหางาน คุณมีโอกาสที่จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ เขาเรียกว่างานที่คุณคิดว่าเอ้ยเราไปแล้วเราสัมภาษณ์เราจะไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้คุณทำนะ ขอให้คุณไป ขอให้คุณมีความพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะ ไพ่พระขึ้นมาเป็นไพ่ใบสรุปบอกว่า ผลของการกระทำของคุณนะคะ จะ ไม่ทำร้ายคุณแน่นอนนะคะ สำหรับ คนที่ทำงานประจำไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน พนักงานเงินเดือนนะคะ ในเดือนนี้อย่างที่บอกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะ ใช้สติแล้วก็มีเหตุผลนะคะในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานกับลูกค้า กับผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชา นะคะ ตรงนี้เนาะใจเย็นๆมีสตินะคะ ระมัดระวังความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากความใจร้อนนะคะ จาก บางครั้งบางทีคุณอาจจะ เร่งรีบอะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ดังนั้นใจเย็นๆมีสติทุกคำพูดและการกระทำของคุณนะคะ ก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะอาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์ โดยต้องเดินทางกระทันหัน มีโปรเจกต์เข้ามาได้รับมอบหมายงานแบบกระทันหันโดยที่เราไม่คิดว่าเอ้ยโปรเจกต์นี้เราจะได้อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นงานเร่งด่วนที่เข้ามา ตรงนี้ค่ะต้องรอบคอบนะคะ ในทุกๆการกระทำทุกๆคำพูดหรือว่าทุกๆการวางแผนนะคะตรงนี้เนาะสำหรับ คนที่เป็นเจ้านายตัวเองนะคะเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ก็แล้วก็ตามนะคะในเดือนนี้เนาะก็อาจจะมีความหงุดหงิดนะคะไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะในส่วนของธุรกิจหรือว่าส่วนของบริวารลูกน้องนะคะอาจจะดื้ออาจจะไม่ทำตามที่ พูดที่สั่งที่ทำอะไรเงี้ยให้ใจเย็นๆให้ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราพูดอะไรที่มันรุนแรงไปอ่ะ มันอาจจะทำให้บรรยากาศมาคุนะคะหรือว่าทำให้อีกฝั่งหนึ่งที่เราคุยด้วยเขาเกิดความไม่พอใจแล้วดื้อมากกว่าเดิมก็ได้ดังนั้นให้มีสติแล้วก็ใจเย็นๆนะคะใช้พระเดชพระคุณร่วมกันซอฟต์ลงหน่อยก็ดีนะคะ แล้วก็ การงานของคนที่ทำงานออนไลน์มองว่าการทำงานออนไลน์อะค่ะในเดือนนี้นะคะต้องทบทวนในส่วนของเขาเรียกว่าความผิดพลาดที่มันเคยเกิดขึ้นนะ ความผิดพลาดที่มันเคยเกิดขึ้นการส่งของการนำเข้าส่งออกอะไรประมาณนี้จุดไหนที่เราเคยผิดพลาดจุดไหนที่มันเป็นปัญหาไปแก้ณจุดนั้นนะคะแล้วมันจะทำให้ ธุรกิจหรือว่าการงานของคุณเนี่ย ลดนะคะลดความผิดพลาดลงได้อย่างดีเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไพ่ขึ้นมาเตือนมากๆเลยว่าคุณต้องมีสติแล้วก็คุณต้องใจเย็นๆนะคะตรงนี้นะ สำหรับนะคะ ในเรื่องราวของการเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรนะคะถ้าหากว่ามีเรื่องราวของโชคลาภก็จะขึ้นมาในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันนะคะขอดูหน่อยค่ะ การเงินได้เป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่5ไม้เท้าค่ะ3ถ้วยนะคะ อีกใบค่ะ การเงินนะคะและเป็นไพ่ Judgment นะคะการเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในเดือนนี้หมายมองว่าการเงินจะค่อนข้างที่จะมันมีปัญหาเข้ามาวุ่นวายนิดหน่อยนะคะแต่มองว่าคุณสามารถที่จะจัดการได้เงินที่รอคอยนะคะค่าคอมค่า อาจจะเป็นเงินค่าคอมเงินตกเบิกหรือว่าเงินอะไรที่คุณ จะได้รับก็มีโอกาสที่จะได้รับในเดือนนี้นะคะเงินที่รอคอยอาจจะได้รับในเดือนนี้นะคะแล้วก็ ถ้าหากว่าใครที่จะยื่นกู้นะคะกับสถาบันทางการเงินเนี่ยมันรู้สึกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบรับอย่างดีนะคะแต่อาจจะวุ่นวายในเรื่องราวของเอกสารบ้างนะคะหรือว่าอาจจะต้องมีคนค้ำเข้ามาอีกนะแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าคุณทำตามลำดับขั้นตอนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ตามประสงค์นะคะ การเงินมีโอกาสที่จะหมดไปกับ1นะคะ การเขาเรียกว่าการเลี้ยงฉลองนะคะของกินนะคะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้หรืออาจจะเป็นการเดินทางนะคะที่จะหมดไปเนาะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเข้ามาที่จำเป็นต้องจ่ายนะคะบางคนอาจจะเขาเรียกว่าจะใช้จ่ายเงินก้อนนะคะเพื่อที่จะปิดบ้านปิดรถปิดหนี้สินอะไรของคุณเองเพื่อที่จะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นไทยจากหนี้สินที่เป็นอยู่ประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ก็มองว่าไม่ได้มีหน้าไพ่ของการขาดแคลนอะไรนะคะตรงนี้ก็วางแผนให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของโชคลาภโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของชาวราศีธนูก็มีขึ้นมานะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะเสี่ยงโชคเนาะก็จะเป็นในเรื่องราวของความฝัน นะคะความฝันนะตรงนี้ใครที่ฝันแล้วก็ลองไปตีเลขดูนะคะก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภที่จะเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจให้คุณได้เฉลิมฉลองให้คุณได้ชุ่มชื่นหัวใจสักนิดหน่อยก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูให้ระมัดระวังรวมถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Strength นะคะ2ดาบนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ และเป็นไพ่10ดาบ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้นะไพ่แนะนำแล้วก็เตือนในเรื่องราวของสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังสำหรับใครที่ยกของหนักๆเนาะหรือว่าทำงานอยู่ position เดิมนั่งนานๆขับรถนานๆนะคะระมัดระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่หลังเอวสะโพกก้นกบนะคะ ใครที่ยกของหนักๆนะหรือว่าขับรถนานๆนะคะก็ระมัดระวังในเรื่องราวของ โรคปวดหลังนะคะปวดกระดูกทับเส้นประสาทนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ก็ใครที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะในเรื่องราวของภูมิแพ้นะคะก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกนะคะแต่ จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวกปวดหัวไมเกรนนะคะนอนไม่พอนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอนะประมาณนั้น ในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะการทำบุญเสริมดวงนะคะ1นะให้ถ้าหากว่าใครมีสุขภาพแข็งแรงนะคะบริจาคเลือดบริจาคโลหิตได้นะคะถ้าหากว่าใครสามารถนะจะเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกเนาะก็อาจจะเป็นพวก ทำบุญนะคะหรือว่าทำทานกับ สัตว์ยากไร้นะคะสัตว์ป่วยสัตว์พิการโรงพยาบาลสัตว์นะคะหรืออาจจะเป็นพวกกับ คนพิการคนยากไร้นะคะเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ โรคเกี่ยวกับตาเกี่ยวกับสมองนะคะหรืออาจจะเป็นการ ทำบุญทำทานหรือว่าบริจาคเกี่ยวกับแสงสว่างตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะช่วยหนุนดวงของคุณให้ดีขึ้นนะคะขจัดอุปสรรคต่างๆให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะประมาณนั้นเนาะก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ